ทางหลวงหมายเลข 415 มุ่งหน้าพังงาภูเก็ต ค่อนข้างที่จะผิวถนนดีนะ โดยรวมแล้วถือว่าดีอยู่เนี่ยดูสิ สวยเลยโอ้โหตรงนู้นแถบเขาก็สวยสวยมากมาย ลองมองไปดิมองไอ้ตรงนี้ดิเห็นมั้ยน่ะ ฮะ เขาใหญ่มากที่นี่เขาใหญ่โตมาก
มันชื่ออะไรเขาพุงช้าง
เขาพุงช้าง ยอด
ถ้ำนางหงส์
เสยผมก่อน อย่ารีบพามาเขาเนี่ยยอด ไปกันต่อเลย ที่เห็นข้างหน้านั่นคือขุนเขาอวตารภาคที่3ใช่ครับนั่นคืออวตารภาคที่3
ช่วงนี้เราก็อยู่ที่ พังงามะ
มันก็บอกไม่ถูกว่ะ
พังงา17 โลภูเก็ต100
ก็
โล
ระหว่างพังงาภูเก็ตอะไรไม่รู้เขตไหนเขตไหน นะ งงไปหมดแล้วเพราะว่าขับมาทั้งวันงงมึนงง กวนมึนงง เอาเป็นต้นไม้แร่ธาตุจากภูเขานะเนี่ย ก็ไม่เข้าใจนะ ดินก็ไม่มียังจะไปขึ้นบนภูเขาอีก
ศาลจังหวัดพังงา
โอ้ สุดยอด ที่นี่เขาสวยมาก ลูกใหญ่แล้วก็ปูดขึ้นมาน่ะมันไม่เหมือนเขาทางภาคเหนือเลยอ่ะ ของดีว่ะของดี
ของดีพังงา
ของดีพังงาของดีทางภาคใต้ นะต้องปักหมุดมาอีก พูดเลยเก่าเลย ไฟเขียวด้วยยังไม่ไปกันเลย
อันนี้ทางแยกบายพาส
แล้วก็ตรงไปภูเก็ตนะ
ใช่
บายพาสนี่คือสาย4นี่ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย4311ยังตรงไปอยู่
นี่ 14311
โอ้ย ยังกับหัวช้างเลย เออว่ะโอ้โหนี่ <laughs> เขาตะปู
เนี่ย
จำลอง
เขาตะปูจำลองไปก่อนของจริงไม่ได้ไป
เราก็ไปทางซ้ายนะภูเก็ต โอ้พังงานี่น่าต้องมีโอกาสมาอีกนะ ตายของดีอยู่ในนี้ด้วย ของดีในนี้ด้วยนะ โอ้โหดูดิโอ้โหโอ้โห โอ้โห โคตรโดนใจวัยรุ่นเลยว่ะ เซ็งเลย เดี๋ยวไปภูเก็ตอีกโอ้โหเยอะมากเลยเนี่ย เห็นไหมเราไปดูในเพจไม่เห็นมีอะไรอย่างนี้เลยนะ นี่ต้องมาดูตาเปล่า
นี่
อ๋อในตรงนี้เป็นโรงโม่หินเว้ย ทางธรรมชาติเลยแหละ ขับรถไปชื่นชมภูเขาไปว้าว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 ไม่รู้จักเบื่อเลยอ่ะ เนี่ยเหรอแล้วข้ามเกาะเนี่ยเหรอ
อืม
ข้ามไปภูเก็ตเนี่ยนะ
อืม
ดีใจเอ้ยดีใจจังได้ข้ามสะพานตำนานรักษาสิน โอ้โหเนี่ยนะ ว้าว มันทะเลมันเขียวจังวะ โอ้โหนี่คือ ฝั่งมาไอทะเลอันดามันใช่ไหม เนี่ยสะพานรักษาศีล ไหนจะมีหนังเนี่ย รักษาศีลเนี่ย แล้วเราก็จะมุ่งหน้าข้างหน้าที่เห็นก็คือ ภูเก็ตใช่ไหม
ใช่
อ๋อก็คือว่าภูเก็ตเนี่ยมันก็ ตัดห่างจากแผ่นดินตรงนั้นไป
นิดเดียวเอง
นิดเดียวเองใช่ไหม อ๋อนี่ไง อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ
เรานึกว่าไกล
เออก็นึกว่าไกล นี่ถ้าไม่มาด้วยตาตัวเองไม่รู้เลย แล้วนี่ไปทางไหนยังไงงงป้ายเต็มไปหมดเลย
ก็ไปภูเก็ตนี่แหละ
อันนี้มันก็ต้องภูเก็ตแล้วนะเพราะตอนนี้เราแผ่นดินภูเก็ตแล้วนะ นี่ไง หาดนายาง อ่าวบะลงหาดทรายแก้วประตูเมืองภูเก็ตตรงไป ทำไมรถเขาวิ่งกันเร็วเขาไปเที่ยวหรือว่าเขาจะมาแข่งรถกันเนี่ย ฮะ พวกพี่ครับพี่มาเที่ยวหรือว่าพี่จะมาแข่งรถกันครับผมไม่เข้าใจพี่ ผมไม่ใจพวกพี่ๆจริงๆเลยเนี่ยพวกพี่ๆจะรีบไปไหนมันเนี่ย
โอ้ต้นสนเต็มเลยตัวเมืองภูเก็ตนี่เป็นแบบนี้
เนี่ยนะ
เอ้
โอ
ย้
ไอ้นี่มันสนามเด็กเล่นทำไมก็เพ้นสีสันสวยว่ะ เออดูดีจังเลย โอ้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาถึงจังหวัดภูเก็ต
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 402
อ้าว เรามีอะไรนะ กูรูในการนำทางของเรา
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 402 อีก 22 กิโลเมตร
โค้งไปตามถนน ด่านตรวจภูเก็ต
สักระยะหนึ่ง นี่คือตัวเมืองของจังหวัดภูเก็ต เกิดมาท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยมา เพิ่งจะมาครั้งแรกจังหวัดภูเก็ต
อันนี้เป็นหาดบางเทา
ก็คือ
โอ้ทำไมร้านน้ำอ้อยนี่มันขายได้ดีจังเนี่ย
ไหนอ่ะ
คั้นอ้อยเป็นกองเลยเนี่ย อ๋อมัสยิดเนี่ยมีงาน
มัสยิดอ๋อเหรอ
มีงาน
แล้วไม่มันคือเมืองมันเล็กถนนมันเล็กไงแต่ชุมชนมันกว้างมันใหญ่ไง เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึง จังหวัดภูเก็ต ถ่ายเก็บเอาไว้ดูนะมันจะได้จำว่าอ๋อเนี่ยเหรอเรามาทางนี้นะ ไม่งั้นเราจะจำไม่ได้หรอจังหวัดภูเก็ต ชายหาดสุรินทร์ หมู่เกาะภูเก็ต แม่หาดนี้น้ำแรงดีจังเลย นี่หน้าฝรั่งฝรั่งมาเยอะ เราก็เพลิดเพลินเลย แต่ตอนนี้อากาศร้อนมากสู้แดดไม่ไหว น้ำสีเขียว สีฟ้าเลยแล้วก็ โอ้เสียงคลื่นซัดกระแทกมา เลิศหรู
อืม
ไม่ใหญ่อ่ะ
เออมันไม่ใหญ่
ตรงนี้
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วอันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่ ว้าย
เฮ้ยมา
เฮ้ย
ใหญ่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 
อันนี้มา โอ้ย